ข้อมูล
โรงพยาบาล
เข้า
เข้า
HN ตัวเดียวเลย
มันน่าจะอยู่แถบหมู่บ้าน
ไม่ต้องให้ลูกเข้าใจปรับอันนั้นข้อมูลให้เป็นปัจจุบันแต่
เหมือนมันจะไม่มาหาฉันฉันรู้
HN นั้นเลขนั้นเนี่ยต้องไปยืนยันต่อเดียวได้
สัมผัสได้ว่า ตอนนี้สติของมันกำลังมาแล้ว
เนี่ย
แต่ที่ HN ที่ออนไลน์เรา
ฉันจะจัดการ
เนี่ยมัน
ยืนยัน
ยังไงดีเนี่ย
เมื่อที่ ข้างหลัง
ก็เขาบอกว่ายืนยันก็ให้ยืนยันเลยเป็นเลข HN ที่ว่าคุณทำออนไลน์แล้วเดี๋ยวเขาจะ
แผนฉันต้องแย่แน่นอนเลยแบบนี้
ไม่คุย
จัดการให้เลย
ฉันจะจัดการไงดี
แต่แล้วมาเดี๋ยวน้องไม่ได้ยืนยันเนี่ย
ก็คือ
แผนฉันจัดการไม่ได้แน่นอนเลยเรา
เหมือนกับว่าถ้าเหมือนกับว่าเขาอัปเดตข้อมูลนั้นเลข HN คือไม่
นี่
เคลื่อนใช่ไหม
นี่ไง
ไป
ไม่
ไม่เคลื่อนอาจจะเปลี่ยนเป็นเลขนั้นไปเลยเพราะว่าเราถือว่าทำแล้วใช่
ไม่เฮ็ดเองถึงมันจะมีบอกอะไรรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ อะไร
นี่
โรคหวัดมั่งอะไรมั่งที่ว่าให้ขวัญก่อกันใช่ไหม
เธอต้องฟัง
มีใจอะไร
เออ
ฉัน
ไวรัสตับอักเสบอะไร
ฮะ
ถึงมันจะนั่นเนี่ย
ฉันไม่ฟังนายหรอกเชอะ
ไอ ไวรัสลูกต้องตรวจไอ้นั่นนะ TB
เนี่ย
ที่ฉีดอะ
นี่สมมติ
ฉันจะไม่ฟังนายเด็ดขาด
มันอาหาร ซึ่งเนี่ยซ้ำ
เขาให้ฉีด
ที่คือนี่
แต่ฉันจะไม่เป็นยอมเป็นทาสนายเด็ด
เพราะว่าเขาต้องเป็นคนทำงานใหม่
อันนี้
ขาดเลย
ซ้ำมันเหมือนกันไหม
ใช่
ออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่เลยซ้ำอันนี้
ไม่ไอตอบคำถามไม่ว่าแต่พอเข้าทำงานระยะหนึ่งอ่ะเขาจะ
ดูเหมือนเธอจะรู้ตัวแล้วใช่ไหม ฉันรู้แล้ว
ซึ่งไอ้สองอันนี้มันเป็นเหมือนกัน
ให้เราอ่ะฉีดวัคซีนไอ้
ว่า
กันไง
ทีบี
ตอนนี้สติฉันกลับมาแล้ว
เขาต้อง ตรวจคัดกรองฮะ
นายออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่มีเขาถือว่าเป็นแช่
นี่เวลา
หา ฉันไม่มีทางออกไปหรอก
เจ๊
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่สุขมีเป็นได้
มือ
ฮ่าฮ่า
อะไรยังไง
ฉันไม่มีทางออกไปหรอกนะ บอกให้ออกไปอย่ามายุ่ง เฮ้ย ทำไมมันทะลุผ่านได้วะ
ก็เนี่ยอยู่
ต้องจัดการนายให้ได้เลย
ก็ตุ้งโทรศัพท์ได้ไหม
ผมของฉันไม่เหมือนสีเดิมแล้ว
เนี่ย
ผมฉันเป็นสีม่วงแล้ว
มันมีทั้งหมด
นายทำของฉันเป็นสีม่วงเหรอ
ซึ่งก็การที่ว่าได้ทุกไอ้ทุ
นายทำให้มงกุฎฉันดับ
กเรา
มนสลายใช่หรือเปล่า
มาทำบุญ
ใช่แล้ว ฉันเป็นคนทำให้มงกุฎเธอเป็นมนสลายเป็นสีม่วงไงล่ะ
นี่เสียไปไม่ได้นะ
นาย นิสัยไม่ดีเลยนะ ฉันอะจะไม่ยอมเชื่อนายอีกต่อไป ออกไปซากุระแห่งนี้
ตำแหน่งอะไรอ่ะ
ฉันจะไม่ออกไป
ง่ายนี่เป็น
ขาดเลย
ถ้าว่า
เพราะว่าฉันมีลูกสมุนคนหนึ่งชื่อว่า
ได้ถ้าว่า
เสื้อดำ
ไม่
ฉันยังไขปริศนาของเจ้าชายเสื้อดำนั้นไม่จบนะ
ได้ถ้าว่า ได้ถ้าว่า ได้ตำรวจทำราชการหรือได้
ว่านายเป็นใคร
อบต ก็บรรจุ
ไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกโปรแกรมมาหาฉัน
นี่อะไร
โปรแกรมช่วยหน่อย โปรแกรม นายอยู่ไหมเนี่ย ฮะ ฉันได้ยินเสียงเรียกของน้องจันทานี่
ไม่ต้องบอกอ่ะ ไม่บอกเกิดยายหัว
หรือว่าจะเกิดอันตรายกับนางจันทาหรือเปล่า จันทา เดี๋ยวฉันไปนะ
อยู่ไปเดี๋ยวไม่ เดี๋ยว
เดี๋ยวฉันบินไปหาเธอก็แล้วกัน
ไม่โบกกินไม่โบกเกือบหมดแล้วเมื่อกี้
โอ้ยโอ้
ไปโบก
อัน
ลูก
ยายป้ารู้หมด
นี้ไง ตอนนี้สติฉันกลับมาแล้วโปรแกรม
ป้าบอกว่าโอ้ดีใจ โอ้เก่งโอ้ด้วย
สติเธอกลับมาแล้วอ๋อนี่ไงมีสิ่งที่เปลี่ยนไปตาของเธอ
ไปทำงานถึงลูก
ไม่เล็กจะมา
นี่เอง จันทาเธอถอยไปก่อน จะจัดการเจ้านี่เอง
ไม่ เร็ว
เธอทำอะไรกับจันทา
ลูกมันแต่ว่าแกนำตัวเล่นแต่ว่าแก
ทำไมต้องทำให้เวทมนต์ของจันทาดับสลายลงล่ะ
เร่งนะ ไม่ทีนี้ว่า แกกินทุกทีสร้างจานเนี่ยแกมึนยัง
ก็ฉันอยากจะครองโลกไงล่ะ นายนี่ไม่รู้เรื่องเลย
อยู่ที่วันนั้นของ
แค่นั้นไม่พอนะ อีกหน่อยหน้าปากซอยนี่จะรู้หมดเพราะว่าแม่เริ่มบอก
ฉันไม่มีทางที่จะให้นาย
แม่ ทีนี้เริ่มบอกแล้ว
แน่นอน
ทีนี้
จันทรา
ถึงจะ
เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่ปลอดภัยนะ
ทำงานโรงพยาบาล
อะไร ไอ้คนนี้ที่คนยังอายอยู่เลยหมายใกล้มาอย่างนั้น
ไปที่ปลอดภัยที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยคนทั้งโรงพยาบาลจะรู้ว่าหลานป้าทำงานมอนี่คิดดูอ่ะมัน
นี่ตรงนี้เลย
นั่นเธอ
ไม่
มีอายไม่พอเลยวันก่อน
บอกจังเลยไม่อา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 ย
เดินเอา
การเดินเปล่าๆอ่ะ
ปี๊บคุณหัวแล้ว
การเดินเปล่าๆ
ฉันจะให้เธอไปที่ปลอดภัยก็เลยกันนะ
นี่มันได้เดือน
จันทรารับรองนี่เธอปลอดภัย
เหมือน
ให้ฉันมาทางนี้ทำไม
เหมือนตอนนี้เนี่ยเหมือนแม่ทำงานตั้งแต่อายุ 20 ปี
โปรแกรมฉันจะไปเจาะสู้กับมัน
ขวัญได้เข้าทำงานเดือนแรกที่เท่ากับแม่เลยนะ
คือแม่เข้าใจไหม
เอาเราจะมาปะทะกัน
เท่ากับพี่เหมือนเลยนะ
ว่าของตอนนั้นกับ
ที่ ยังไม่บวกค่าครองชีพกับค่าเวรทีนะ ไม่อันนี้บวกค่าครองชีพแล้วไง
นี่แน่
แต่ว่าค่าเวรต่างหากนะ
นายมีแรงแค่นี้เหรอ
ยังไม่บวกทีไม่บวกนี่บวกค่าครองชีพแล้ว
เขาบอกว่า2 เดือนให้อยู่เป็น
เฮ้ย
คือขวัญรู้ไหมถ้าขวัญบวกค่าเวร
เช้า
ลูกเลยเขาต้องให้
ด้วย
ไฟมันแรงมากเลย
เราเป็นห้าเลย
ฉันจะจัดการนายสิ้นซากไป
ไม่ได้อยู่เวร
เดือนแรกอันนี้เดือนติช้าพอเดือนที่สองอันบ่ายกับดึก
เลย นี่แน่นี่แน่
ใครบอก
แม่บอก
โอ้ย
เพราะเราฝึกเพลงน้องเรารู้
โอ้ย ร้อนอ่ะ
หลานสาวเธอไปอยู่ เดือนแรกก็อยู่เช้า เดือนที่
ร้อนชะมัดเลย
ก็อยู่บ่ายกับดึกก็แบบรวดเร็วมาก
เฮ้ยนายนี่มีพลังออกมาจากไหน
แต่ก่อน 3 เดือนแรกหรือเช้าหมด
เฮ้ย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้อง
ตุยซะงั้น ฉันจัดการมันได้แล้ว ทำไงดี
อย่าเร็วเดี๋ยว
ลบมา
อ๋อ
มาเราอ่านหนังสือพอเราเดี๋ยวที่20มันก็ไปโต๊ะ
เฮ้ย มันอยู่ไหน
20
ฉันได้กลิ่นมัน เฮ้ย นี่ไง เจ้านี่มันอยู่ตรงนี้
ไปส่งในอำเภอผืนนะหอย
นี่
ฉันจะ
ไม่ได้
เมื่อ
จัดการ
วันนั้นไปส่งน้ำเพื่อ
ให้สิ้นซากไปเลย ดีนักใช่ไหม ฉันมีพลังนะ
เมื่อพูดเนี่ยเบื่อแต่ปากผมมันไม่ทราบบ้าน
เฮ้ย
ปากผมไม่ทราบบ้าน
เฮ้ย นายเอาพลังไฟมาจากไหนวะ
เนี่ยเพื่อเมื่อมาปากโคนส่งที่
ฉันมีพลัง อย่าเข้ามา มีแค่พลังจิตๆหน่อยๆ
ไม่รู้ว่าไฟต่อฝาได้ไหม
นี่แน่ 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 จัดการมัน เฮ้อ นายสู้ฉันไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า
ผมเกไปตกตั้งไกล
เฮ้ยมันมีพลังเยอะชะมัดเลย
เรื่องที่ ต่อไปก็แปลว่า เหมือนปูนอะไรก็
แบบนี้ฉันต้องพาไปเอาอาวุธแล้วแบบนี้ จะทำไงดี
คือตั้งรับไม่ทัน
ทุกคนตอนนี้เป็นฉากที่กำลังสนุกมากเลยทุกคน ตอนที่4เนี่ยคือตอนที่ เจ้าตัวร้ายปะทะกับเทวดาแห่งดวงอาทิตย์นะ เฮ้ย เธอจะห่างฉันไปไหนนาย นายคนนี้ ถ้าฉันเข้าไปใกล้ไฟนี่มันต้องร้อนแรงแน่นอนเลยเรา ทำไงดี ฉันรู้แล้วล่ะ ฮ่าฮ่า แต่ว่าเราไม่มีอาวุธนี่วะไปที่แก๊งยากุซ่าดีกว่านะ
ผมมันคุยกันทางโทรศัพท์ไหม
ฉันจะไปที่ยากุซ่าก็แล้วกันที่นี่แหละ
เออ ไม่ได้เห็นว่าอึ้งพึ่งเดียว
มีอาวุธอุ้ยแต่ว่าฉันกลัว
เออ
กลัวจริงๆแต่ไม่เป็นไรฉันเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ เนี่ยต่อยสมัดเลย โปรจินะซัน เลยเนี่ย
มันไม่หลุดเลย
โปรแกรมกำลังจะตุยแล้วทุกคน ควรฉากนี้โปรแกรมสู้กับแก๊งยากุซ่าด้วยทุกคน
ไม่ได้คุยไม่ได้ เล่นมาได้20 ปีเลยอ่ะ
ว่าโปรแกรมเอาปีกไปให้ดู โอ้ย ไม่ไหวเลยทำไมมันเยอะขนาดนี้ทำไมตัวร้ายมันเต็มเยอะจริงๆเลย ต้องกลับไปที่ที่ที่เคยอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เจ้าแมวตัวนั้นมา ทำไงดี อุ้ยแก๊งยากุซ่าตัวนั้นไม่เห็นเรา ขอยืมปืนหน่อยนะครับ
เรียกมึงไงลงไปเลี้ยงปลาเหรอ เลี้ยงเต่านะฟาร์มน้ำนะวะนู่นจะได้
ชึบ นี่ฉันต้องได้มันให้ได้เลย คอยดูเถอะ
เรียม
เออ อะไรแล้วเนี่ย
อะไร
เจ็บชะมัดเลยเจ้าแมวตัวนี้
แม่บอกว่าน้องมันจะทั่วเทียม
มีพลังบ้าบออะไรมาจากไหนเนี่ย ฉันจะต้อง ชวนมันไปสู้แล้ว ฮ่าฮ่า
นี่มันมามันไม่เข้าใจ มันเอา25 คนแต่มันขัดเดี๋ยวตั้งป่าตั้ง58 คน แต่ว่ามันเอาจริงๆ25 คนแต่มันขัดออก76 คน
นี่แน่
ไม่เปลี่ยน
ตุยไปซะนะ
พี่บีต้องฟังแบบนี้คือเขามอง
ฉันยังไม่ตุยนะ อย่าคิดว่าฉันจะโง่
ใช่พรีเมียมมันเรื่องมาก ใช่เรื่องมาก พรีเมียมเรื่องมาก
ตุยะ
ถ้าไม่เส้นก็ไม่ได้ใช่ไหมน้องมา นั่นแหละถามน้องมาเลยน้องมาก็จะรู้ถ้าไม่เส้นเข้าไม่ได้
ขนาดเราคนเก่าอีกเข้าพรีเมียมยังเข้าไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้ ไม่เพราะว่าเขา
จริง
นี่ทำไมเข้าไม่ได้ประตูมันก็ไม่ปิดเทีย
เขาบอกว่าคนเก่าเรื่องมาก
การนายเส้นทราบไปเลย
เอาพุงเยอะ
เอา
นี
คิดตั้งแต่พุงเลยเหรอแม่
่ กินบั้งไฟพญานาคของฉันเป็นยังไงมั่งล่ะ
ไม่ใช่หรอกหน้าตาไม่ผ่าน อ๋อก็ดูหน้าตาโอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวฉันจะมาจัดการแกทีหลังนะ
ตอนมา สัมภาษณ์ นี่
แล้วก็จบแล้วนะคะทุกคน
นี่สัมภาษณ์ก็ถึงไหมเขาไม่ให้ไป
ไม่